ดันจริงอ่ะเอ้ยมึงดันเยอะจังวะ
ก็คนทำคลิปคนเนี้ย ที่เล่นกับผมในฟิวเจอร์ เอามาไม่หมดพี่ ล็อกไว้อยู่
ไอ้เหี้ยหายหมด
เอ้ก้าวมา
นี่ไอสัตว์ปากมาก
ยิงไม่โดนเหี้ย
อ๋อพี่มาอยู่ตรงผมเนี่ยหน้าผมเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ยอยู่หลังไอ้เหี้ย
ใช่มันบอกผม ใช่เหรอ
เออ
ไอ้มึงอยู่ไอ้มั่งตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอัด
สวย
สวยสวยพี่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 ยิงได้หนึ่งตัวพี่หนึ่งตัวเห็นไหมยิง
ตัวไก่ตัวไก่อาร์ต
ตายตายตายคิวบีตายสอง
หน้าพี่
อ๋อ
ตัวเดียวตัวเดียวคือผมเลย ที่ผมเลยพี่
ได้ได้ไหน
พี่พี่โดดชั้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันย่อใส่ผมอยู่พี่มาดิเร็วๆ
ตายตายคิวบีแตกคิวบีแตกคิวบีแตก
เนี่ยตรงผมเนี่ยพี่ โอ้พี่หน้าพี่เลยเจอเลย
แตก อยู่ในห้องเหรอมั้ง
โอ้โห
ไม่ตายใช่ปะ
เต็ม
อ๋อ
เต็มเลย
นี่
ไม่โดดหรอกพี่มาไปสิบอะตัว พี่มังหน้าพี่ตัวหนึ่งใครอะ
ไม่มีอยู่ไหนไม่รู้
ชั้นสอง
จะตายแล้ว
ชั้นสองจะแตก
เอาอยู่ไหน
ชั้นสองชั้นสอง ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมั้ง
มาละชั้นหนึ่งเหรอ
ชั้นสอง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  เจอปะ
ชั้นหนึ่งอัพ
ไม่เดียวมั้ง ไม่เดียวมั้ง
โอ้มันฝั่งนู้นยิงอ่ะ
พี่ฝั่งนี้พี่
แต่พวกมันเข้าพวกนี้ก็
ฝั่งนี้บริกลางบ
เยี่ยยิงกูดิหน้ามึง
ริกลางบริกลาง
อุ้ย
พวกไอ้ เค โอเอ็ม
โล่นะหี
ดิ พวกนี้มันอยู่
ชั้นไหนแล้ววะ
อัดตัวจะแตก แตก
หาดูหลังให้ สั่งทำสั่งทำอยู่ห้องห้องซ้ายนั่นแหละ
คิวบีแตก
ตายปะ
วินดีเซล อยากโดนลุมไหมเฮียมาเด้ เฮ้ยไอ้ยี่นี่วัดกับกูอ่ะมึงโหดปะเนี่ย
ฮัลโหลใครมีธนาคารที่ได้มั่ง
ขยะไอ้ลูกกะหรี่พ่องตายเปล่าวะ
ไปพี่
มาแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ระวัง ตายหนึ่ง
พี่สวยสวย ตายตายหนึ่งพี่
เฮ้ยไก่เก็บ
ไก่ไก่ได้ปืนพี่อันนั้นโลกพี่ไก่ได้ไก่โลกพี่
ตายหมด
สวยสวยสวย
ที่เล่นครับ
คนละเซต
สวย
ไอ้เหี้ยดับบี้กู
โอ้ยแม่งสองตัวสามตัว
ถอยถอยมากัน
ไอ้เหี้ยโดนกูไม่เลยไก่หละกากา
ยิงหลังกูมันทำแอคจัดไอ้เหี้ย
เออกากไก่หลับกลางอากาศเลยเหรอยิบไรอ่ะ
กลาง
โซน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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยคีบีกว่ากันไอ้เหี้ย มันเห็น ไอ้เพื่อนคีบีตายหนึ่งเพื่อน
เจอในโซนเจอในโซนเจอในโซน เฮ้ย
กูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยก็สอนกูเล่นในซีเออเอาเริ่ม
โอ้โห
ไอ้มังอยากลองพกเอากูบอกมัน ไอ้มังไอ้มังอยากลองพกอะเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาขอมีดก่อนเดี๋ยวก็ไม่
มึงเอามิเคียวมาแลกคืนก่อน